สวัสดีครับปอนนะครับก็ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวเครื่องมือ R-Dynamic นะครับก็คือเป็นการ เตรียมตัวก่อนที่จะเชื่อมต่อเครื่องมือ R-Dynamic นะครับว่าเราจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับอ่ะหลักๆข้อมูลที่เราจะต้องมีการเตรียมก่อนการเชื่อมต่อนะฮะจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับอย่างแรกก็คือตัวเว็บไซต์ก็จะเป็นเว็บของท่านเองหรือว่าเว็บที่เป็นเครื่องมือ ReadyPlanet Marketing Platform หรือว่าเป็น อาร์ เอ็ม พี นะครับอย่างที่สองคือตัวเครื่องมือของทาง ReadyPlanet ก็คือตัว R Widget นะครับที่เป็นปุ่มรวมช่องทางติดต่อนะครับอย่างที่สามคือตัว Facebook Business Account นะครับก็คือจะเป็นตัว Account โฆษณาสำหรับตัวเครื่องมือของ Facebook นะครับต้องไปเปิดที่หน้า Business ก่อนนะครับอย่างสุดท้ายคือตัว Google Ad Account นะครับก็คือต้องไปเปิดตัว Account โฆษณาของ Google ก่อนนะครับในส่วนนี้นะฮะโอเคถ้างั้นยังไงเดี๋ยวปอนขอมาเริ่มที่ตัวเว็บไซต์ของตัวอย่างที่ปอนเตรียมไว้ก่อนนะฮะอันนี้คือตัวเว็บไซต์ที่ปอนเตรียมไว้นะครับสำหรับเวิร์กช็อปนะฮะก็คือจะเป็นตัวเว็บที่ชื่อว่า Ready to Shop นะครับทางปอนก็จะมีการเตรียมข้อมูลต่างๆนะครับว่ามีทั้งรายละเอียดรูปภาพ ไฟล์แนบต่างๆ ข้อความบทความต่างๆมีทั้งรายละเอียดสินค้าราคาสินค้าคำอธิบายต่างๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็จะสามารถช่วยให้ตัวเว็บไซต์ตรงเนี้ยมีความสมบูรณ์แล้วก็สามารถดึงเข้าไปยังเครื่องมือของ R-Dynamic ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์นะครับอย่างที่สองก็คือตัว R Widget นะครับถ้าเกิดใช้เป็นตัวเครื่องมือของตัว อาร์ เอ็ม พี นะครับก็คือตัวเว็บ R Web เนี่ยก็จะมีตัว R Widget ขึ้นมาอยู่แล้วก็คือตัวนี้นะฮะเมื่อเรากดดูมาก็จะดูมีรายละเอียดแต่ละส่วนนะฮะก็คือที่เราติดตั้งไว้เนี่ยตรงนี้จะเป็นการสามารถนับสถิติแล้วก็มีการนำไปใช้ข้อมูลจากส่วนนี้ทำโฆษณาตัว R-Dynamic ได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลส่วนอื่นๆต่อนะฮะก็คือตรงนี้นะครับ การที่เราจะติดตั้ง R Widget นะครับในกรณีที่ว่าท่านไม่ได้ใช้ ตัว R Web นะครับอาจจะใช้เว็บของท่านเองแต่ละท่านนะฮะก็ตรงนี้นะฮะก็จะสามารถติดตั้งโค้ดในการแสดงผลของเว็บไซต์ได้นะครับอย่างแรกคือ ให้เราไปคัดลอกโค้ดในการดำเนินการเชื่อม widget ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือให้เราล็อกอินเข้าเว็บไซต์แล้วก็เลือกที่หน้าก่อนปิดนะครับ slash body เนี่ยวางโค้ด widget ตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เมื่อเรากลับมายังลิงก์การติดตั้งนะฮะก็คือตรงหน้า widget code เนี่ยให้เราคลิกตรวจสอบการติดตั้งโค้ดหากที่สถานะนะครับแสดงว่าติดตั้งแล้วนะครับให้เราคลิกขั้นตอนถัดไป ก็จะเป็นการจบขั้นตอนการติดตั้งนะครับอ่าแล้วก็ส่วนอื่นๆนะฮะอย่างเช่นอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เราจะต้องเตรียมข้อมูลต่อนะฮะก็คือในส่วนของการเตรียมข้อมูลเชื่อมต่อสำหรับ Facebook สำหรับเชื่อมกับตัว R-Dynamic นะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมหลักๆของ Facebook ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ อย่างแรกคือตัว Business Account หรือ Ad Account นะครับ อย่างที่ สอง ก็คือตัวเว็บไซต์ ยู อาร์ แอล นะครับ คือ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ของท่านเองนะครับ อย่างที่ สาม คืองบประมาณต่อวันหรือว่า Daily Budget นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ อย่างที่ สี่ คือตัว Facebook Page นะครับ เราต้องมีการเปิด Facebook Page ก่อนถึงจะสามารถทำโฆษณา R-Dynamic ของตัว Facebook ได้นะครับ ส่วนของ Google ก็คล้ายกันนะฮะ ส่วนของตัว Google เนี่ย จะต้องมีการเตรียมข้อมูลหลักๆอยู่ทั้งหมด ห้า ส่วนนะครับ อย่างแรกคือตัว Final ยู อาร์ แอล ก็คือตัว ยู อาร์ แอล ของตัวเว็บไซต์นะครับที่เราไป landing นะฮะ อย่างที่ สอง คือตัว headline หรือว่าเป็นข้อความบรรทัดแรกของโฆษณานะครับ อย่างที่ สาม คือ long headline หรือว่าเป็นข้อความบรรทัดแรกของโฆษณาในรูปแบบยาวนะครับ อย่างที่ สี่ คือคำอธิบายหรือรายละเอียด description นะครับ หรือว่าจากตัวสุดท้ายคือตัว business name นะครับ ข้อที่ ห้า คือชื่อของธุรกิจหรือแบรนด์ของคุณนะครับ เมื่อเรามีการเตรียมข้อมูลต่างๆ ก็จะสามารถใช้งาน R-Dynamic บน Google ก่อนได้นะครับอ่ะกลับมาที่ตัวของ Manual นิดนึงเนาะที่เรากล่าวกันไปนะครับ ก็คือสำหรับตัว Widget นะครับ เราสามารถเข้าไปที่ตัวหน้า help dot readyplanet dot com ได้นะครับ แล้วก็มาดูคู่มือการใช้งานแต่ละส่วนได้ อย่างเช่นอ่ะตัว R Widget ที่บอกไปใช่ไหมครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมาในส่วนตรงนี้นะฮะ ก็คือตัวการตั้งค่าของการติดตั้ง widget นะครับ ให้เราคลิกมาที่หน้าตัว R Widget นะครับ ตรงนี้แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับ ข้อควรระวังหลักๆนะฮะ ก็คือจะมีเว็บในส่วนที่สามารถเชื่อมต่อกับ R Widget ได้นะครับ ก็คือจะมีดังดังภาพตรงนี้นะฮะ ในตัวหน้าลิงก์นี้นะฮะ มีเว็บแต่ละเจ้าแต่ละ partner ต่างๆนะครับ แต่ละส่วนนะครับ อันนี้คือเว็บที่สามารถติดตั้ง R Widget ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องมีข้อควรระวังอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีเว็บไซต์จำนวนหนึ่งนะครับ ที่ไม่รองรับการติดตั้งโค้ด R Widget นะครับ ก็จะมีเว็บหลักๆตามนี้นะครับสำหรับตัวข้อควรระวังของตัว R Widget นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งคือการเตรียมข้อมูลของตัว Facebook Ad และ Google Ad นะครับ ก็คือให้เราคลิกที่คู่มือการใช้งานในตัวของ R-Dynamic นะครับ ซึ่งตัว R-Dynamic ตรงนี้นะครับ การที่เราจะเตรียมข้อมูล Facebook Business Manager และ Google Ad Account เนี่ย เราจะต้องมีการเชื่อมต่อกับ R-Dynamic นะครับ อันเนี้ยเราสามารถ ดูวิธีการสร้าง Business Manager และ Google Ads Account ได้นะครับ อย่างเช่นของตัว Facebook อย่างเช่นตรงนี้นะฮะก็คือเป็นการตั้งค่า Facebook Business Manager สำหรับการเชื่อมต่อ R-Dynamic นะครับ อ่าการอย่างแรกคือเราต้องมีการสร้าง Facebook Page ก่อนนะครับ แล้วก็มากำหนดข้อมูลการสร้าง Facebook Page ต่างๆนะครับ แล้วก็มีกำหนดข้อที่ควรมีบน Facebook Page นะครับ แล้วก็มีการสร้างตัวจัดการธุรกิจนะครับ หรือว่าตัว Business ของ Facebook นะครับ เราให้เราไปเข้าที่หน้า business dot facebook dot com นะครับ แล้วก็มาสร้างตรงนี้นะครับ ล็อกอิน Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดข้อกำหนดวิธีการสร้างตัวจัดการธุรกิจต่างๆนะครับ แล้วก็มาสร้างแจ้งรายละเอียดใส่ข้อมูลอื่นๆนะครับ วิธีการสร้างตรงนี้นะครับ แล้วก็มา หลังจากที่เราสร้างแล้วเราก็มาสร้างตัวจัดการธุรกิจตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสร้างธุรตัวบัญชีโฆษณาของ Facebook ต่อนะครับ แล้วก็มาคลิกการตั้งค่า แล้วก็สร้างวิธีสร้างบัญชีโฆษณาใหม่นะครับ แล้วก็มาสร้างบัญชีแต่ละส่วน อันนี้เปิดแล้วก็สามารถมาดูรายละเอียดในตัวของหน้า help dot readyplanet dot com ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการสร้างบัญชีนะครับ เมื่อเราเสร็จสิ้นมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาสิ่งที่เราต้องมีคือต้องมาตั้งค่าผูกบัตรเครดิตนะครับ ก็มาตั้งค่าการชำระเงินนะครับ แล้วก็ตั้งค่าการชำระเงินต่างๆ ใส่เลขบัตรเครดิตแต่ละส่วนให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้แล้วก็เพิ่มวิธีชำระเงินเข้าไป ใส่ตัวเลขแล้วก็ตั้งค่าผูกบัตรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้อ่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งของ Google ก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีข้อกำหนดต่างๆเหมือนกันนะครับ ว่าที่เราจะต้องมีการสร้างบัญชี Google Ads นะครับ ตัว Google Ads นะครับ ก็คือจะต้องมีการสร้างบัญชีในตัวหน้าของ Google Ads นะครับ ad dot google dot com นะครับ ก็คือเราต้องมีการในส่วนของ Google Ads มีการป้อน Gmail รหัสผ่าน แล้วก็คลิกเปลี่ยนเป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาระบุ ข้อกำหนดต่างๆนะครับ เราก็มาเริ่มสร้างแคมเปญแต่ละส่วนนะครับ เริ่มตั้งค่าแคมเปญ สร้างแคมเปญต่างๆนะครับ เลือกประเภทแคมเปญ แล้วก็คลิกดำเนินการต่ออื่นๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาตั้งค่าราคาต่างๆนะครับ เพิ่มส่วนขยาย แล้วก็กำหนด keyword แต่ละส่วนนะครับ จริงๆ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยในเรื่องของการทำโฆษณานะครับ แล้วก็จะส่วนที่เราจะต้องมีนะครับ หลักๆ ตรงนี้นะครับ ก็คือจะต้องมีการ ป้อนข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ ก็คือเป็นการตั้งค่าตรงนี้นอกจากตัว ad นะฮะ ก็คือต้องมาการตั้งค่าการเรียกเก็บเงินนะครับ ก็คือมีดูข้อมูลต่างๆนะครับ ใส่รายละเอียดผูกเลขบัตรเครดิตให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ละที่อยู่ต่างๆนะครับ เลือกวิธีการชำระเงิน ว่าจะใช้ชำระเงินด้วยตนเอง ระบุจำนวนเงินที่ต้องชำระต่างๆ แล้วก็มีการคลิกส่งนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเครื่องมือของ การดูข้อควรระวังของตัว R-Dynamic นะครับ ว่าเราจะต้องมีข้อมูลส่วนไหนบ้างนะครับ โอเค ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ